ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ผมจะมา ซ่อม กล่องดิจิตอลนะครับอาการนะครับไฟกระพริบนะครับดูนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบ สัญญาณไม่มีนะครับต่อแล้วสัญญาณไม่มี น่าจะเป็นที่ภาคจ่ายไฟนะครับคืออะแดปเตอร์ที่เสียบตรงนี้ครับเดี๋ยวเราลองวัดดูครับว่าได้กี่โวลต์ บางคน ซื้อใหม่นะครับ 700-800 ผมลองซ่อมดูไม่กี่บาทนะครับ ช่างบ้านๆ ใครมีพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ หัดซ่อมได้นะครับวัดไฟดูก่อนถ้าไม่มีเครื่องวัดก็ลองเปลี่ยนเลยนะครับ นี่จิ้มได้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับช่างมือใหม่นะครับ ประมาณ2โวลต์กว่าขึ้นขึ้นลงๆครับ นี่มันต้องการ5โวลต์นะครับแต่ไฟน่าจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับ นี่ของ สามารถนะครับสามารถเนี่ยที่รัฐบาลแจกนะครับ ซื้อก็ 500-600 นะครับ นี่กล่องน่าจะดีอยู่นะครับ ลอง เปิดดูด้านในของอะแดปเตอร์นะครับ ภาคจ่ายไฟ ลองซ่อมดูนะครับไม่เสียหาย ที่ลองตรวจดูอุปกรณ์โอเคนะครับ C ตัวนี้บวมเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะ C ดูนะครับ หัวแรงจิ้มเลยนะครับ สายมันสั้นไปไหนไม่เห็นนะครับ สายหัวแรง สั้นนะครับ จิ้มออกเลยนะครับ นี่ ออกมาแล้ว ตัวเล็กนะครับ ค่าอยู่ที่470เนี่ยตัวนี้นะครับบวมๆ470ไมโคร10โวลต์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกเลยเมื่อกี้ออกเลยครับ อยู่ใกล้ๆสาย ที่เสียบกับ ไอตัว กล่องดิจิตอลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองหาเก่าดูนะครับ อันเก่าผมเป็น 470 เหมือนกันแต่ 16 โวลต์นะครับ ค่า 470 ได้นะครับ ค่าโวลต์ก็ได้นะครับ โวลต์มันเกินไม่เป็นไรนะครับ 16 โวลต์ อันเดิมมัน 10 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าใครไม่อยากซ่อมก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ซื้อใหม่เลยง่ายกว่าครับ อันนี้ลองซ่อมดูนะครับ ตัวไม่กี่บาทนะครับ ฟรีนะครับ ตัว 10 บาท 20 บาท ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ที่เป็นเส้นๆนี่ก็เป็นลบนะครับ เนี่ยลบกับตัวนี้นะครับ เสียบเข้าถูกขั้วนะครับ แล้วก็บักคีนะครับ หัวแรงผมนี้นะครับ สั้นไปหน่อย นี่ ถ่ายกลางคืนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ กลางวันไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมค่าไม่ตรงครับ ถ้าไปซื้อก็เอาค่าตรงก็ได้นะครับ ค่า 10 โวลต์ 470 ครับ ส่วนมากจะ ที่เจอจะ เป็นกล่อง สามารถกับโซนอก็เปลี่ยนนะครับ ที่อะแดปเตอร์นะครับ ไฟจะ จางๆนะครับ สัญญาณไม่มี ลองดูนะครับ ใคร เจออาการนี้ก็ลองดูนะครับ มีหัวแรง1ตัวก็ลองทำดูนะครับ ดีกว่าซื้อใหม่ 600-700 นะครับ ลองซ่อมดูไม่เสียหายนะครับ นี่ 4 ตัวเดียวก็ใช้อาจจะใช้ได้ครับ ผมไม่ได้ตัดขา โอเคนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้เรียบร้อย เดี๋ยวลอง ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับของมัน นี่นะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ซ่อมอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ ใส่กลับด้าน แบบนี้นะครับ นี่ลองของมันนะครับ เสียบเข้าไป กลางคืนจะมืดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเห็น ใส่ให้ตรงล็อก พอดีไม่ได้เตรียมกรรไกรมาตัดขา ตัว C ก็ใส่เข้าไปได้เยอะครับ ใส่กล่องได้ก็โอเคแล้วนะครับ ใส่เข้าไปยัดเข้าไปเลย นี่เป็นของจีนนะครับ ทำไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เจอมาหลายตัวนะครับอาการเดียวกันนะครับ เปลี่ยน C ก็ดีทุกตัวนะครับอันนี้ก็ C อีกแล้ว นี่ตัวเดิมเนี่ย ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับมันจะบวมๆนะครับ มันจะนูนๆออกมา สงสัยแล้วว่าเสียนะครับ ตรงนี้จะนูนๆออกนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับ จะนูนมันไม่เรียบนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ขันเข้าไป โอเคครับลองวัดไฟดูก่อนก็ได้นะครับก่อนเสียบนะครับ ช็อตตายเลย โอเคครับเมื่อกี้ประมาณ2โวลต์นะครับ อันนี้วัดเข้าไปใหม่นะครับ ลบจับลบบวกก็จับบวก ตั้งไว้ที่20อันนี้ เหยียเข้าไปก่อนเหยียตรงกลางเป็นบวกครับ ลองวัดดูโอเคได้ประมาณ 5.8 โวลต์นะครับ หรือเปล่าครับ นี่ 5.8 โวลต์ เมื่อกี้มัน2โวลต์กว่า อ๋อคิดว่าจะได้นะครับก็ลองเสียบให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ ลูกค้าไม่เอาเลยครับก็เลยลองเอามาซ่อมดูนะครับ สงสัยกล่องเสีย ทุกคนว่ากล่องมันเสียนะครับไฟสีเขียวกระพริบ เลยลูกค้าเลยซื้อใหม่ ตัวนี้ไม่เอา เสียบไฟเลยครับโอเคไฟเขียวอ๋อขึ้นแล้วนะครับ นี่ถ้าปกติไฟเขียวจะขึ้นคาอยู่นี่นะครับ นี่ ลองกดดูนะครับ กดช่องดู นี่ออกแล้วนะครับ ไม่ต้อง ซื้อใหม่แล้วนะครับ
ส่วนเส้นทางบันเทิง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ความสนุกจากละคร
ความรู้ดีๆนะครับ
มาฝากค่ะ
ถ้าใครเก่งแล้วก็ผ่านเลยนะครับเก่งแล้วไม่ต้อง
คุณแม่นันทิตา
ดูช่องผมก็ได้นะครับนี้สำหรับช่างบ้านๆนะครับช่างพื้นฐานนะครับ
นางเอกกับพระเอกหายไปด้วยกัน
มีความรู้ก็แบ่งปันนะครับผม
เจอศึกรอบตัว
เจอปัญหาอะไรก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ชนิดที่บูมกิตก้อง
ส่วนช่างที่เป็นเซียนแล้วก็
แม่แอนซิเรียมมาด้วยคำพูดเหยียดหยามยังไม่พอ
ดูก็แนะนำได้นะครับแนะนำผมได้นะครับ
แอนเพื่อความสมจริงและจังหวะการโปรยเงินบอก
พื้นฐานนะครับการซ่อมอะแดปเตอร์ โอเคครับใช้ได้นะครับขอบคุณครับมีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พร้อมจะ ตอบ ทุกๆคนนะครับ นี่ตัวไม่กี่บาทก็ดูได้แล้วนะครับประหยัดเงินไปอีก ขอบคุณครับ